สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะซินดี้บุญชูนะคะ แล้วนี่พี่พี่เคสนะคะ
เคสกิติกุลค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะทีมข่าว จี ที วี from ลาสพวกเราได้นะคะ
เอ่อเจอพวกเราได้
ทุกวันเอ่อเสาร์นะคะ เก้าโมงถึง สิบโมง
เจอกันนะคะ
ลาสเวกัสทีมงานของเราอยู่ที่นี่และเราจะพบกันทุกวันเสาร์ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มทีมงานของเราก็มีซินดี้บุญชูแล้วเคสกิติคุณพบกันที่นี่ทุกวันเสาร์ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อพิชากันภัยชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ เป็นตัวแทนประเทศไทยมาแข่งขันกอล์ฟค่ะ ที่อเมริกา วันนี้หนูจะพามารู้จักกับพี่ๆทีมงานที่มาช่วยค่ะ คุณป้าหมอที่ให้ หมู่คณะทุกคนมา ใช้ มา <laughs> มาช่วยมาช่วยดูแลและขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมยินดีค่ะ แล้วก็ขอแสดงความ ยินดีกับ หลานๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตีกันเก่งมากจริงๆอ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณคุณยายแล้วกันนะคะ คุณยายขอแสดงความยินดีแล้วก็ยินดีต้อนรับปีหน้าก็มาใหม่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยอะค่ะ
ได้ประสบความสำเร็จไหมคะ
ก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วค่ะ
วัน ไปที่อเมริกาเนี่ย ได้แชมป์ไหมคะ
ได้แชมป์ค่ะ
สองรายการเลยใช่ไหมคะ แล้วพี่กิฟต์จะมาแข่งที่อเมริกาอีกไหมคะ
ก็คงคิดว่ามาเรื่อยๆนะคะ
แล้วจะเลิกเล่นหรือเล่นต่อคะ
เล่นต่อค่ะ
แล้วได้แชมป์อะไรบ้างคะ
ก็ได้แชมป์ Junior World Class A ค่ะ แล้วก็มาได้แชมป์ World Master Class A
เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับอีกคนชื่อพี่เหมียวค่ะ สวัสดีค่ะพี่เหมียว วันนี้เหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยค่ะ
วันนี้ตีเท่าไหร่บ้างคะดีไหมคะ
ดีค่ะในรอบที่เล่นกอล์ฟมาเลยค่ะ
วัน ครั้งนี้ได้แชมป์มากี่รายการแล้วคะ
สองรายการค่ะ
รายการอะไรบ้างเหรอคะ
Callaway Junior World Golf Championship ที่ซานดิเอโกค่ะ แล้วก็อีกรายการหนึ่งเอ่อ World TaylorMade World Master of Junior Golf ค่ะ ที่ Las Vegas ค่ะ
แล้วปีหน้าคิดว่าจะมาเล่นอีกไหมคะ
มาค่ะ
แล้วอยากได้แชมป์กลับไปอีกไหมคะ
เรื่อยๆอะค่ะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ครับร้องเดี๋ยวคนกลับกันหมดครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลา อ่าลาตรงนี้เลยนะครับนะแล้วก็ทุกอย่างนะครับขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับนะที่ช่วยเรื่องอาหารนะร้านอาหาร นะเจ้าของร้านอาหารทั้งหลายนะครับก็เราก็อร่อยมากนะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณนะที่นี้ครับนะครับก็เดี๋ยวขอลากลับเลยนะครับนะขอบคุณครับ
ดีค่ะ
เอาลาลาพวกเราลา
ปีหน้าเจอใหม่เจอใหม่ ปีหน้าก็โทรมา
ลาก็มาไม่มีเบอร์
อ้าวเดี๋ยวส่งบัตรให้
เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิด ถ้าถ้าคุณหมอมี หมอมีเว็บไซต์นะบางทีผมอาจจะส่งข่าวเว็บไซต์มาให้หมอว่าเนี่ยผมจะมาอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ก่อนได้นะ เก่งนะเนี่ยไม่เจอ นี่ ใครอ่ะ เอาคุณลุงเอาเลย
อย่าเห็นสายธารา ไหลมา เพียงแต่มองหัวใจให้ได้ เห็น ไม่กับตัว เราว่าชีวาแสนสั้น เราอย่าได้ สะเทือนหัวใจต่อกัน ทิ้งชีวิต สุขใจ อย่าแตกกันเลยเราไว้ชมเชยคิดมั่น อยู่ ผูกพันรักกันด้วยใจ ขอจงเป็น เหมือนเช่นนกไพร ที่เหินบินคู่กันไป หัวใจ เนื้อนะครับแล้วก็นี่ปฏิบัติตามเนื้อ เราเกิดมา ผูกใจรักกันดีกว่า เพราะว่าชีวาแสน เรา อย่าได้ สะเทือนหัว อย่าแตกกันเลยรักไว้ชมเชยชิดมัน จง ผูกพันรักกันด้วยเถิด ขอจงเป็น เหมือนเช่นนกไพร ที่เหินบินคู่กันไป หัวใจคู่ กัน
เล่นได้ดื่มหน่อยแล้วจะ
ครับขออาจารย์ให้ความคิดเห็น
โตขึ้นอยากงามอยากเป็นดาราแล้ว นะคนดาราเมืองไทยนะอดอาหารเขาเรียกว่า malnutrition ผอมแห้งแรงน้อยอยากถ่ายรูปสวยแต่ตัวจริงๆยังกับหนังหุ้มกระดูกนะฮะดาราที่เนี่ยเขาสวยเพราะเขาไปเอ็กซ์ไซส์รูปร่างหุ่นดี แข็งแรงนะฮะดูเจเน็ตแจ็คสันที่เขาเอ็กซ์ไซส์มากเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นนักกอล์ฟเราไม่ต้องไปอดอาหารเราเอ็กซ์ไซส์เอาให้แข็งแรงสุขภาพดีกล้ามเนื้อ muscle แข็งแรงไม่มี fat นะเราก็ต้องไปเอ็กซ์ไซส์หน่อย นะ ถ้าจะให้ดีก็หาหาเทรนเนอร์มาเอ็กซ์ไซส์ว่าเราจะเอา muscle ส่วนไหนให้แข็งแรง จะเอา ไขมันตรงไหนให้ยุบไป ไม่ใช่ไปอดอาหารจนผอมแห้งแรงน้อยเหมือนพวกดาราแบบนั้นเราไม่เอาเห็นไหมพวกเด็กๆเราก็เก่งแต่พอโตขึ้นไป แอล พี จี เอ มีแต่เกาหลีทั้งนั้นเลย ไม่เห็นมีไทยสักคนอย่างนี้ใช้ไม่ได้อีกสี่ปีห้าปีข้างหน้าจะต้องเห็นพวกหนูๆเนี่ยมาอยู่ แอล พี จี เอ แล้วพวกคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าทั้งหลายก็จะเชียร์กันนะคะไม่ใช่ว่าไปอดอาหาร นะจ๊ะ
โทษครับใครว่าคุณตานี่ อาหารเช้านี่ทำไมเป็นอย่างนั้น คือนี่เราสอนลูกว่าอาหารเช้าของตาอะไรไหม กระเทียมดิบครับ <laughs> เชื่อไหมครับกระเทียมดิบหอมดิบแล้วแถวมีแตงกวามะเขือเทศผลไม้ดิบทั้งนั้น ผักแม้แต่สลัดคือตื่นเช้าบางทีคือที่ทานของดิบมีนั่นนะครับสโมกแซลมอนครับบีบมะนาวเขาบอกมะนาวสำคัญครับตามคุณหมอทั้งหลายนี่บอกมะนาว แต่กระเทียมดิบนี่คุณตานี่ถือว่ากระเทียมนี่เป็นทหารเอกในร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคพวก cancer ต่างๆแพ้กระเทียมดิบเพราะฉะนั้นลูกถึงแม้มันกินไม่ได้จะพยายามกินให้กระเทียมดิบนี่นี่ขอฝากไว้นี่
กระเทียมดองได้ไหมครับ
กระเทียมเราลดลดมันลงครับต้องดิบ
ต้องดิบ
เพราะกระเทียมดิบนี่ขึ้นเหลาหมดนะครับเกาหลีทุกเหลาญี่ปุ่นทุกเหลาเสิร์ฟกระเทียมดิบหมดนะทีนี้มันดีไงครับมันเป็นอาหารเอกครับต่อสู้เชื้อโรคในร่างกาย แต่ว่ารับรองครับกระเทียมดิบนี่เป็นต่อสู้เพราะในพวกที่เป็น cancer ทั้งหลายนี่นี่สนับสนุนไปไหนบอกดูกระเทียมดิบ แถมดีๆ breakfast เรามีอะไร smoked salmon แตงกวามะเขือเทศหอมดิบนะครับ หอมดิบนะ คือเขาคือพวกผักสดดิบทั้งหลายนี่ในทานเป็นประจำแล้วพอเรายังตีกอล์ฟช้าๆได้ เพราะนั้นแล้วยังไงอาหารสำคัญใครใครบ้าอะไรก็ตามใครว่าปากปากดินไม่ดีตั้งหัวเพราะเราเราก็เทียมดิบเราทำ กระเทียมทุบได้ไหมคะ นะ กระเทียมทุบได้ไหมคะ ขอให้ดิบขอให้ดิบ ใช่ใช่เพราะ เขาบอกว่ามีหลายคนว่ามะนาวชั้นหนึ่ง มะนาวกับกระเทียมในสองตัวเนี่ยต่อสู้เชื้อโรค วันนี้ก็ไม่รู้นะคุณตาก็แค่เจ็ดสิบสองไม่รู้จะไปอีกกี่ปี แต่มาเมื่อไหร่ถ้าจะเต้นช้าๆเดินเลยกันยังอยู่ อันนี้ขอฝากเรื่องอาหาร
ถูกครับได้ความรู้ด้วยไหมลูก รู้อะไรก็สู้รู้วิชา
รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
เขาตีออกนอกไฮเวย์ก็หยิบพิชชิ่งมาตี
หาลูกไม่เจอ
แต่แต่ยาวตัวอย่างคุณตาบางทีเบรคฟาสต์อะไรวะมีไวน์ขาวประจำ อันอันนี้ห้าม ก็จริงๆเรื่องเนี่ย อย่างนี้ก็
โอเคเดินทาง
โอ้ตายนี่อย่าลืมนะ นายองชัย
นายองชัย
ต้องต้องดูนายองชัยนุ่มหนิมเตี้ยมรูปร่างเล็กๆโอ้ยแต่โหมันแน่นแม่น นี่คนที่จะเป็น แอล พี จี เอ ชนะได้ต้องนายองชัยแต่แต่ไอ้ยายานิเชงมันทอมบอย
เป็นชาติอะไรยอมฉอยชื่อตลก
เกาเกาหลี
อ๋อยอมฉอย
มามา แต่แต่จริงๆใน แอล พี จี เอ นี่ครับ คือเดี๋ยวก็คนดูเยอะครับ คือ เรียกว่ากำลังฮอตมาเยอะมีลูกหลานเรา นะ เพราะฉะนั้นขอฝากไว้แค่นี้
โอเคขอให้ทุกคนให้สนุกเดินทางปลอดภัยปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ
หนูขอฝากให้ที่เมืองไทย ช่วยเชียร์ในปีหน้าที่หนูจะมาอีกหนูพยายามจะมาอีกครั้ง เพราะว่าปีนี้หนูได้ที่ห้าที่ TaylorMade World Master และ ได้ที่สิบสองที่ Callaway Junior World ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
I call you when I need you, and my heart's on fire. You come to me, come to me, wild and wild.
You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. Mm, and it can't be wrong. Take my heart and make it strong, babe. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone.
ซินดี้ค่ะ